สวัสดีจ้าเลิกงานแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่หน้าร้านกาแฟไอซ์กาแฟน้ำแข็งใส กาแฟแก้วละยี่สิบบาทนะคะ ร้านขายของชำเล็กๆน้อยๆจ้า มีร้านตัดผมไปถึงบ้านได้หรือเปล่าล่ะ อ่า กำลัง นั่งรอ เนี่ยต้นงาช้างวันก่อนออกดอกนะน่าจะหมดแล้วเนี่ยต้นงาช้าง หน้า ร้านขายของชำเล็กๆน้อยๆจ้า มีร้านตัดผมด้วยนะ ซ่อม รถปะยางด้วยนะจ๊ะร้านนี้นะจ๊ะซ่อมรถปะยางด้วยแวะได้นะจ๊ะถนนสายๆนั่งรอ เนี่ยต้นงาช้างวันก่อนออกดอกนะน่าจะหมดแล้วเนี่ยต้นงาช้าง หน้า สวัสดีจ้าเลิกงานแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่หน้าร้านกาแฟไอซ์กาแฟน้ำแข็งใส กาแฟแก้วละยี่สิบบาทนะคะ สาย จอมพระ ไปทางโน้นก็จะเข้าเมืองนะคะแกใหญ่ แกใหญ่สายจอมพระ นี่ สวัสดีจ้าเลิกงานแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่หน้าร้านกาแฟไอซ์กาแฟน้ำแข็งใส กาแฟแก้วละยี่สิบบาทนะหน้าหนาวก็แบบนี้แหละ จะมายม อ้าวพี่พลอยไปไหน รถเป็นไร มาหาช่างอะดิเราเคยเห็นกันลงคลิปบ่อยอยู่นะจ๊ะ หน้าร้านก็จะมีนี่ประดับดอกไม้ตะมุตะมิ น่ารักน่ารัก ช่างไม่อยู่ ช่างอยู่หรือเปล่า ช่างไม่อยู่ป่ะ นั่น นั่นนั่นค้าปั่นนะคะน้ำแข็งใส เอ่อแก้วละสิบบาทค่ะสนใจได้นะคะสายจอมพระ แก้ใหญ่สายจอมพระจ้า ช่างอยู่หรือเปล่า ช่างไม่อยู่ป่ะ นั่น นั่นนั่นปั่น แถวนี้ จะเป็นน้ำแข็งใสนะจ๊ะมีให้เลือกมีให้เลือก เจ้าของร้านกำลังทำอยู่ นี่เราเคยเห็นกันลงคลิปบ่อยอยู่นะจ๊ะ หน้าร้านก็จะมีนี่ประดับดอกไม้ตะมุตะมิ น่ารักน่ารักหน้าหนาวก็แบบนี้แหละ ปั่น แถวนี้ จะเป็นน้ำแข็งใสนะจ๊ะมีให้เลือกมีให้เลือก เจ้าของร้านกำลังทำอยู่ นี่ ช่างอยู่หรือเปล่า ช่างไม่อยู่ป่ะ นั่น นั่นนั่นเราเคยเห็นกันลงคลิปบ่อยอยู่นะจ๊ะ หน้าร้านก็จะมีนี่ประดับดอกไม้ตะมุตะมิ น่ารักน่ารัก ช่างอยู่หรือเปล่า ช่างไม่อยู่ป่ะ นั่น นั่นนั่นไปนะ ซ่อม รถปะยางด้วยนะจ๊ะร้านนี้นะจ๊ะซ่อมรถปะยางด้วยแวะได้นะจ๊ะถนนสายสายจะมายม อ้าวพี่พลอยไปไหน รถเป็นไร มาหาช่างอะดิไปทำได้สแกน คิว อาร์ code ได้นะคะ นี่ มีหลายอย่างให้เลือกนะจ๊ะ ปั่นอยู่นะจ๊ะ มาซื้อมาซื้อ เอ่อกาแฟใส่โกโก้ปั่นจ้ะ นั่งก่อน นั่งรอ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นร้านขายไก่หมุนนะจ๊ะ สนใจก็ดูได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านเขา นี่อยากทานอะไรทานได้สแกน คิว อาร์ code ได้นะคะ นี่ มีหลายอย่างให้เลือกนะจ๊ะ สวัสดีจ้าเลิกงานแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้อยู่หน้าร้านกาแฟไอซ์กาแฟน้ำแข็งใส กาแฟแก้วละยี่สิบบาทนะคะมาอยู่ ทำเองเลย <laughs> ช่างไม่อยู่แล้วพี่ ทำไงอ่ะปั๊มมาอยู่ ทำเองเลย <laughs> ช่างไม่อยู่แล้วพี่ ทำไงอ่ะไปนะ ซ่อม รถปะยางด้วยนะจ๊ะร้านนี้นะจ๊ะซ่อมรถปะยางด้วยแวะได้นะจ๊ะถนนสายสายเราเคยเห็นกันลงคลิปบ่อยอยู่นะจ๊ะ หน้าร้านก็จะมีนี่ประดับดอกไม้ตะมุตะมิ น่ารักน่ารักไปทำได้สแกน คิว อาร์ code ได้นะคะ นี่ มีหลายอย่างให้เลือกนะจ๊ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นร้านขายไก่หมุนนะจ๊ะ สนใจก็ดูได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านเขา นี่อยากทานอะไรมาอยู่ ทำเองเลย <laughs> ช่างไม่อยู่แล้วพี่ ทำไงอ่ะนี่นี่ของนี่ ยี่ห้อเขาดีนะคะค่ะนี่ฉันไม่ได้ปั่นอยู่นะจ๊ะ มาซื้อมาซื้อ เอ่อกาแฟใส่โกโก้ปั่นจ้ะ นั่งก่อน นั่งรอโฆษณานะคะดูเอาเองค่ะ แค่บอกเฉยๆร้านน่ารักมาก ร้านเขาน่ารักมากนะจ๊ะนี่น้ำน้ำ นั่งรอ เนี่ยต้นงาช้างวันก่อนออกดอกนะน่าจะหมดแล้วเนี่ยต้นงาช้าง หน้า นั่งรอ เนี่ยต้นงาช้างวันก่อนออกดอกนะน่าจะหมดแล้วเนี่ยต้นงาช้าง หน้าหน้าหนาวก็แบบนี้แหละ สาย จอมพระ ไปทางโน้นก็จะเข้าเมืองนะคะแกใหญ่ แกใหญ่สายจอมพระ นี่ไปถึงบ้านได้หรือเปล่าล่ะ อ่า กำลังไปถึงบ้านได้หรือเปล่าล่ะ อ่า กำลังไปถึงบ้านได้หรือเปล่าล่ะ อ่า กำลัง ช่างอยู่หรือเปล่า ช่างไม่อยู่ป่ะ นั่น นั่นนั่นนี่นี่ของนี่ ยี่ห้อเขาดีนะคะค่ะนี่ฉันไม่ได้คนนี่นี่ของนี่ ยี่ห้อเขาดีนะคะค่ะนี่ฉันไม่ได้คน ช่างไม่อยู่ ค่ะปั่นนะคะน้ำแข็งใส เอ่อแก้วละสิบบาทค่ะสนใจได้นะคะสายจอมพระ แก้ใหญ่สายจอมพระจ้า หน้าหนาวก็แบบนี้แหละ โฆษณานะคะดูเอาเองค่ะ แค่บอกเฉยๆร้านน่ารักมาก ร้านเขาน่ารักมากนะจ๊ะนี่น้ำน้ำด้วยนะ ซ่อม รถปะยางด้วยนะจ๊ะร้านนี้นะจ๊ะซ่อมรถปะยางด้วย แวะได้นะจ๊ะถนนสายๆเราเคยเห็นกันลงคลิปบ่อยอยู่นะจ๊ะ หน้าร้านก็จะมีนี่ประดับดอกไม้ตะมุตะมิ น่ารักน่ารักไปทานได้สแกน คิว อาร์ Code ได้นะคะ นี่ มีหลายอย่างให้เลือกนะจ๊ะ นี่นี่นี่ของ นี่ ยี่ห้อเขาดีนะคะค่ะนี่ฉันไม่ได้โฆษ ช่างอยู่หรือเปล่า ช่างไม่อยู่ป่ะ นั่น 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 นั่งรอ เนี่ย ต้นงาช้างวันก่อนออกดอกนะ น่าจะหมดแล้วเนี่ย ต้นงาช้าง หน้าโฆษณานะคะ ดูเอาเองค่ะ แค่บอกเฉยๆ ร้านน่ารักมาก ร้านเขาน่ารักมากนะจ๊ะนี่น้ำน้ำไปทำได้สแกน คิว อาร์ code ได้นะคะ นี่ มีหลายอย่างให้เลือกนะจ๊ะ ด้วยนะ ซ่อม รถปะยางด้วยนะจ๊ะ ร้านนี้นะจ๊ะ ซ่อมรถปะยางด้วย แวะได้นะจ๊ะ ถนนสายสายปั่น แถวนี้ จะเป็นน้ำแข็งใสนะจ๊ะ มีให้เลือก มีให้เลือก เจ้าของร้านกำลังทำอยู่ นี่ เราเคยเห็นกันลงคลิปบ่อยอยู่นะจ๊ะ หน้าร้านก็จะมี นี่ประดับดอกไม้ตะมุตะมิ น่ารักน่ารัก มีมะยมด้วย มาถ่ายคลิปวันก่อนก็มะยม หน้าร้านนะคะ ร้านน่ารักมากค่ะ ร้านเล็กๆน่ารักนี่ ถนนหนทางที่ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นร้านขายไก่หมุนนะจ๊ะ สนใจก็ดูได้นะเนี่ยเนี่ยเนี่ยร้านเขา นี่อยากทานอะไรเราเคยเห็นกันลงคลิปบ่อยอยู่นะจ๊ะ หน้าร้าน